สวัสดีครับแม้ว่าแผงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และกังหันลมนั้นนะครับจะช่วยผลิตไฟฟ้าได้อย่างรวดเร็วแต่แหล่งพลังงานเหล่านี้ก็มีปัญหาสำคัญในเรื่องของความเสถียรและช่วงที่ไม่มีแสงอาทิตย์และแรงลมนั้นก็ไม่สามารถที่จะกักเก็บพลังงานได้การจะป้อนไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเข้าสู่ระบบสายส่งไฟฟ้าเพิ่มขึ้นก็คงจะต้องมีการเพิ่มแหล่งพลังงานอื่นๆอีกนะครับที่จะช่วยสร้างความสมดุลให้กับเครือข่ายเพราะการมีพลังงานน้อยเกินไปหรือมากจนเกินไปก็จะทำให้ระบบเนี่ยสามารถล่มได้ด้วยนะครับในปัจจุบันแบตเตอรี่ส่วนใหญ่นั้นทำมาจากลิเธียมแล้วก็มีราคาแพงนะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่มากและกักเก็บพลังงานไฟฟ้าส่วนเกินได้อย่างจำกัดคำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะครับในการแก้ไขปัญหานี้นั่นก็คือการมีแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นที่สามารถกักเก็บพลังงานได้อย่างสมดุลกับปริมาณความต้องการพลังงานในขณะที่ระบบนำส่งเนี่ยก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอีกต่างหากด้วยดังนั้นนะครับทีมวิศวกรชาวฟินแลนด์ในเมืองกังคันแปนะครับก็ได้มีการคิดติดตั้งแบตเตอรี่ที่ทำจากทรายนะครับเพื่อใช้เชิงพาณิชย์เครื่องแรกสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับโดยพวกเขาเนี่ยเชื่อว่าสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของการกักเก็บพลังงานได้และราคาไม่แพงอีกต่างหากด้วย ส่วนประกอบสำคัญนะครับของอุปกรณ์นี้อย่างที่บอกก็คือทรายนั่นเองนะครับประมาณ100 ตันนะครับเม็ดทรายหยาบเหล่านี้อาจจะเป็นวิธีกักเก็บพลังงานเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นที่สุดได้อย่างประหยัดแล้วก็ไม่ซับซ้อนแต่อย่างใดเนื่องจากว่าทรายนั้นเป็นสื่อกักเก็บความร้อนได้ดีนะครับจะสูญเสียความร้อนน้อยเมื่อเวลาผ่านไปนะครับซึ่งนักพัฒนาแบตเตอรี่ทรายนี้ก็ระบุว่าอุปกรณ์ของพวกเขาเนี่ยอาจจะมีการกักเก็บทรายที่อุณหภูมิ 500 องศาเซลเซียสเอาไว้ได้นานหลายเดือนได้เลยทีเดียวนะครับถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมอย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ